ลองดูจะเปิดไม่เปิดนี่ไง ลองดูครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับเซลล์อันจากอีซูซุครับคลิปนี้หลายๆท่านอาจจะ อยากได้รุ่นนี้แล้วก็อยากแต่งแบบนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เป็นต้นแบบสำหรับหลายๆท่านที่ให้ความสนใจในเกี่ยวกับรุ่นของ MU-X The Next Peak ก็คือ MU-X ปี 2026 ในรุ่นปัจจุบันนี่แหละนะครับแล้วก็พร้อมกับชุดแต่งนะครับรุ่นนี้เนี่ยคือรุ่น Active นะครับสีขาวมุกก็แบบที่เราเห็นนี่แหละแล้วก็สิ่งที่เราลงชุดแต่งเนี่ยก็แน่นอนว่าจากคาโต้ครับนี่คือชุดแต่ง Emperor M2 นะครับก็ตัดไฮไลท์เขียวนะฮะสวยๆแบบนี้หลายๆท่านก็ให้ความสนใจในส่วนของ อาจจะเป็นไฮไลท์เขียวบ้างไฮไลท์แดงบ้างหรือแบบรูปลักษณ์หน้าตาแบบซีรีส์อื่นบ้างก็ถ้าสนใจยังไงก็ขอแบบมาได้นะ แบบนี้ถ้าคันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าทำหลายรายการอยู่เหมือนกันนะจากรุ่น Active เนี่ยมองแล้วดูมิติเปลี่ยนไปเลยนะครับอย่างแรกคือชุดแต่งนะครับชุดแต่งเนี่ยเราจะลงทั้งหมดเลยนะครับไฮไลท์เขียวแบบนี้มีครอบกระจังหน้าให้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ Emperor ฝากระโปรงด้วยนะครับแบบฉบับที่ผมเคยถ่ายรีวิวให้บ่อยๆนะครับก็ดูซ้ำๆกันไปดูหลายๆแบบกันไปเพราะว่าเอกลักษณ์ในการแต่งของแต่ละรุ่นมันออกมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ละคันออกมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับด้านหน้าผมก็เพิ่มไฟตัดหมอก LED ด้วยเพราะว่า standard ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับก็เราก็เพิ่มไฟตัดหมอกที่เป็นแสงสีขาวให้มันเหมือนกับตัวแสงสีขาวเดียวกับตัวไฟหน้ารถนะครับไฟ LED ด้านล่างมีเวลาที่เราเปิดไฟฉุกเฉินนะครับไฟก็จะกระพริบเป็นสีส้มวิ่งออกด้านนอกเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวไฟก็จะวิ่งออกด้านนอกเหมือนเดิมปกตินะครับแล้วสิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาอีกมันก็จะมีเรื่องของตัวคิ้วล้อนะครับอย่างด้านข้างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีคิ้วล้อทั้งหมดตัว4ล้อเลยนะครับตามมาตรฐานอยู่แล้วนะฮะครอบกระจกมองข้างตัวนี้เราเปลี่ยนจากกระจกมองข้างตัวเดิมจากตัวรถที่เป็นสีดำนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าหรือมีไฟเลี้ยวในตัวเป็นกระจกมองข้างที่มีการปรับเลนส์แบบไฟฟ้าปรับพับแบบไฟฟ้าอันนี้เปลี่ยนเพิ่มครับเปลี่ยนเพิ่มแล้วก็เพิ่มด้วยการกดสั่งงานและให้ล็อกโดยที่มีการพับกระจกไปด้วยอัตโนมัติเลยนะฮะง่ายๆเลยนะฮะถ้าเราปลดล็อกมันก็จะกางออกแค่นั้นเองนะครับส่วนของสิ่งที่เราเห็นด้านข้างนอกจากคิ้วล้อมีอะไรอีกนะครับล้อแม็กขนาด20นิ้วพร้อมกับตัวชุดยาง AT นะครับเราเลือกยาง AT นะฮะเป็น AT2 เป็นของ d c e n t i ท้ายครับนะฮะ ซีรีส์ยาง 265 50 20 นี่คือล้อ 20 แล้วเราก็เพิ่มออปชั่นไปนิดนึงเราใส่ครอบคาลิเปอร์เบรกเป็นสีเขียว lime green แบบนี้สะท้อนแสงให้เขา match กับตัวชุดที่เป็นตัวชุดสเกิร์ตครับนะที่เป็นสีเขียว lime green เหมือนกันสีเขียวสะท้อนแสงสวยๆแบบนี้ นะแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเราทำ สติกเกอร์หลังคาหรือ wrap สติกเกอร์หลังคาให้เขามีความสปอร์ตมากขึ้นท่านไหนอยากจะได้การ wrap แบบว่าเหมือน RS ที่แบบว่า wrap ด้านบนอย่างเดียวหรือว่าจะ wrap ครึ่งคันอย่างคันนี้คือ wrap ครึ่งคันนะครับก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ด้านบนหลังคาเสา A นะครับแล้วก็ขอบประตูไปจนถึงด้านท้ายตัวรถที่เป็นเสา B นะครับก็จะลงมาในรูปแบบของลักษณะแบบตัดครึ่งคันออกมานะครับ อยากจะได้แบบการ wrap แบบ RS ที่เป็นแบบด้านบนหลังคาแบบเดียวก็ได้นะครับก็จะมิติตัวรถก็จะออกมาต่างกันนะครับด้านข้างตรงนี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาที่ผมเพิ่มไป ครอบบันไดนะครับครอบบันไดที่เป็นของชุดแต่งตรงนี้นะครับคือบริเวณประตูเนี่ยเราจะไม่ใส่กับประตูเราต้องการให้ตัวประตูหรือด้านข้างเนี่ยมันดูโล่งไปเลยเรียบๆคลีนๆหน่อยนะฮะก็จะออกมาในรูปแบบแบบนี้แต่ถ้าท่านไหนอยากจะได้เป็นแบบ เป็นกาบประตูกาบเล็กกาบใหญ่แล้วแต่มิติการแต่งหรือว่าความชอบแต่ละท่านเพราะผมมีแบบให้หมดเลยอยากจะได้แบบไหนจัดไปแบบนั้นครับแล้วก็เบ้ามือครอบมือเปิดมีให้เลือกครับ คาร์บอน ดำด้านหรือว่าเป็น ชุดที่เป็นฟิล์มใสแล้วแต่ชอบนะฮะอยากได้แบบไหนกันสาดประตูอ่ะแปะให้แบบนี้ฟิล์มก็คันนี้นะลง 60% ทั้งคันกลางๆนะครับสวยๆนะฮะอยากจะได้มิติแบบไหนเรียกได้ว่าก็ขอมาได้นะครับถัดมาด้านท้ายตัวรถกันหน่อย ว่ามีอะไรอีกนะฮะจริงๆผมก็เพิ่มหลายรายการเหมือนกันนะ เดี๋ยวในตัวรถเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับมีเพิ่มด้วยนะครับด้านท้ายตัวรถแน่นอนว่ามีคาดเอวที่เป็น ไฟ2 step มีไฟหรี่มีไฟเบรกนะครับที่บริเวณ LED ที่เป็นเส้นยาวตัวนี้แล้วก็มีสติกเกอร์ Emperor นะครับมีกันรอยท้ายตัดไฮไลท์เขียวให้มีสเกิร์ตด้านท้ายที่เป็นทรงท่อแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วด้านหลังเนี่ย โช้คฝาท้ายเดิมจากโรงงานเนี่ยเขาเป็นโช้คแบบธรรมดาคือกดปุ่มแล้วเปิดนะครับแต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าใส่ kick sensor แล้วก็ใส่เป็นการ เปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้ามีโช้คอัพไฟฟ้านะครับ kick sensor เดี๋ยวผมลองดูดิจะเปิดไม่เปิดนะแต่ตรงนี้ตำแหน่งไหนที่เราติดเซนเซอร์นะฮะเราติดเซนเซอร์ตรงไหนแต่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะทำ mark ตำแหน่งให้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรนะลองดูจะเปิดไม่เปิด นี่ไงนะ คือมัน เตะเปิดได้เตะปิดได้นะครับก็ตามมาตรฐานที่ติดตั้งนะครับ แล้วแต่การใช้งานว่าสะดวกแบบไหนอันนี้ติดเสริมให้นะครับหรือท่านที่แบบว่าอยากจะใช้แบบว่าแค่ปุ่มกดตัวเดียวก็ได้จบเลยก็ง่ายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ปิดแล้วก็ล็อกรถตามปกตินะครับกุญแจรีโมทนะครับมันสามารถสั่งงานเปิดปิดตัวฝาท้ายได้แล้วก็มีปุ่มสตาร์ทนอกตัวรถให้นะครับมีให้นะครับไปดูข้างในกันต่อดูจากด้านท้ายไปเลยเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะดูจากด้านท้ายไปนะครับ คราวนี้ภายในตัวรถเนี่ยนะครับผมปูพรม 6D เนี่ยจะเห็นว่าพรม 6D เนี่ยที่ผมเคยบอกไปว่ามันมีทั้งสีดำมีสีครีมมีสีน้ำตาลแล้วก็การเดินด้ายจะเลือกเป็นแบบสีอะไรตามชาร์ตที่เรามีให้อย่างคันนี้พรมสีดำเดินด้ายสีเขียวเนี่ย มิติออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่าของพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไหล่ตัวเดิมอะไหล่ตัวเดิมหมายความว่าโช้คอัพผมถอด standard ออกกระจกมองข้างผมถอด standard ออกแล้วก็เก็บคืนส่งคืนเห็นนะ นะครับอันนี้ส่งคืนให้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำเพิ่มอีกมันจะมีเบาะหนังคือเดิมจากโรงงานเป็นเบาะผ้าใช่ไหมมาดูเบาะหนังเบาะหนังเนี่ยผมเลือกใช้เป็น Nappa สีดำ นะครับ Nappa สีดำแน่นอนสีดำอย่างเดียว สวยแล้วก็เดินด้ายสีเขียว lime green น่าสัมผัสแล้วก็เรื่องของความนุ่มนะครับ Nappa บอกเลยนะครับ นุ่มๆหนึบๆกันไปคือมันจะไม่ลื่นมันจะไม่หยาบมันจะไม่ เป็นหนังแบบ PVC ซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สวิตช์ตัวกระจกที่เราเห็นก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ สวิตช์ยกกระจกเปลี่ยนดำเงาทั้งหมดเลยเนี่ยลักษณะพรมลักษณะภายในห้องโดยสารพอมันเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยมันเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยมันแบบมันก็ดูดีขึ้นนะแล้วแต่ท่านไหนที่จะชอบตัวหนังสีอะไรแผงประตูอาจจะดำหรือว่า ชอบน้ำตาลก็สั่งได้ครับนะฮะสั่งได้พอทำออกมาแล้วมันเปลี่ยนมิติภายในตัวรถได้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วสิ่งที่เราเพิ่มไปอีกนะฮะมันจะมีเรื่องของการปักเรื่องของโลโก้ RS ที่ตัวพนักพิงศีรษะด้านบนนะครับผมก็เพิ่มไปให้ได้นะครับ เบาะสวยมากเบาะสวยมากอยากให้ลองเลือกใช้ตัวนี้นะฮะนี่คือ Nappa นะฮะผมเลือกเป็นสีดำใส่ให้กับท่านเจ้าของรถนะแล้วก็สิ่งที่ผมเพิ่มไปอีกมันจะมีเรื่องของระบบ Push Start นะครับ Push Start ตรงนี้ใส่ให้เป็นปลั๊กตรงรุ่นด้วยนะครับใช้งานง่ายๆนะฮะใช้งานง่ายๆเลยนะครับใช้งานง่ายมากสตาร์ทเหมือนกับการใช้งานตัวรถแบบปกติมาตรฐานรุ่นที่มี Push Start มาให้จากโรงงานนะครับ นะฮะใส่ปลั๊กตรงรุ่นจะ เลือกใช้ ตัวออปชันหรือว่าชุดแต่งที่มันไม่ตัดต่อสายไฟ มันจะง่ายต่อการที่เราจะไม่ต้องมาบำรุงรักษาหรือว่าต้องระวังอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่คือหนึ่งรุ่นที่ผมนำมาให้หลาย ๆ ท่านได้ชมนะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะฮะแบบไหนอาจจะไม่ได้ชอบแบบสเต็ปนี้ก็ได้ ผมมีชุดแต่งแบบเยอะมากนะฮะแล้วก็ลายล้อแม็กมีให้เลือกแบบเยอะมาก ๆ เลยนะครับ Active ปี 2026 สีขาวที่ต้องบอกว่าหลาย ๆ ท่านขอแบบการแต่งแบบนี้ได้นะครับ มาได้เลยทักมาได้เลยนะฮะหาเซลล์อันอีซูซุเลยนะฮะอีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงนะทุกท่านอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ท่านไหนชอบคันนี้ท่านไหนชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะฮะทักทายนะฮะทักทายมาเลยอยากได้แบบนี้ทักทายได้เลยนะฮะ ไปคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียม ส่งรถก่อนดีกว่านะฮะพร้อมเดินทางนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะเราไว้พบกันสวัสดีครับ